สวัสดีครับ FC ชาวคุณลำใยพระสมเด็จวันนี้มาการดูแข่งขันตะกร้อทีมสุวรรณภูมินะครับ วันนี้สุดยอดของดาราเลยครับ เรียกว่าสุดยอดความเก๋าทั้งนั้นเลยนะครับ ถอดเสื้อเล่นกันเลยนะครับวันนี้อาจารย์เรา นี่ครับ FC
เอามาแต่ละลูกต้องแก้ไขแบบจากเนี่ยเอาดีเอาดีไป
โอ้โหลีลาลวดลายเหลือรับประทานครับ ไม่ธรรมดาครับ
ตัวไปไหนได้
เฮ้ยออกแล้วดิออกแล้ว ออกบังเลยเฮ้ามาตรงบัง
แก้เพื่อนเจ้า
ออกมา เฮ้ยยังไงเขารับได้แล้วเนี่ย มองหันอย่างเดียวเลย ออกขึ้นออกขึ้น
มาดูพี่สุทินครับนี่หมายเลข9ครับทีม แล้วก็ทีมสุวรรณภูมิ หมายเลข10เป็นกรรมการหมายเลข9ทีมเตะครับนี่ แล้วพี่สุทินกำลังจัดเลยในสน มาแล้ว สุวรรณภูมิโอ้มาแล้วมาบล็อกกลับมาเสือโหย ลุก ไม่รอดครับ โอ้โหพิฆาตครับหมายเลข13ไม่ธรรมดาเลยสุดยอด โอ้โห โอ้โหสวยสวยสวย เอาครับมาดูต่อไปครับเกมนี้เหยียบ เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วเอาหมายเลข9ครับวันนี้นี่ทำคนเดียวเลยทีมสุวรรณภูมิ เอาแล้วครับมาดูมูลค่าครับทีมชนะไปได้ เอาแล้วมามูเซิร์ฟสุดยอด โอ้ย เสือโหยโขกไม่ข้ามครับ
โอ้ยจะว่าเลยออกศูนย์เลย จะไปหาว่าแล้ว
โอ้ยออกครับ ลูกสลับออกไป
นี่แน่
นี่แน่
ได้ป่ะ นี่แน่
โอ้ยมีการหลอกเขาอีก
พอแม่ลูกนี่ไว้เอาไว้ดู
1-2
โดนแล้วโดนแล้วโดนแล้ว
3-1
ว้าวโอ้โห
4-1
นี่ครับวันนี้พี่สุทินทำกรรมการครับหมายเลข9เสียงดังฟังชัดครับกรรมการ
4-1
โอ้โห เอาเดี๋ยวเอามาหน้าเน็ต
หายใจโล่งแล้วหายใจโล่งแล้วจ้า
ทิปโอ้โหสวยยังได้ครับมากลับมา ยังแข็งแรงครับเหนียว
มาแล้ว
โอ้ย
5-1
เอานี่แน่
โอ้โห โอ้ย
2-5 2-5 6-2 6-2
โอ้ยไม่ได้ตีครับ
ไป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 จัดไป 7-2
เอา
นั่นเราบอกแล้วมาจัดให้แล้วก็เสือบอก 3-7 3-7
ปล่อยปล่อย
ไป 8-3 8-3
หงายหงาย
แล้วจ้าหงายแล้วจ้าเดือนหงายแล้วแล้วแล้ว
9-3
โอ้ 9-3 แล้ว เอาอะไร
มันท่านคือเก่าหกแต้ม
ลงไปเบิ่งเอา
ท่านคือเก่า
ลงไปเบิ่งเขาว่า
3
คุณว่าจังไหน
เฮ้ย
เอาอีกเอาอีกเอาอีก
เอาอีก
เอาอีกเด้ง
ได้
อยู่ได้อยู่เอาอีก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 
เห็นว่าแต้มนี้ต้องได้เอาเลยเห็นว่า เห็นว่าแต้มนี้ต้องได้
โอ้ยคนที่ไหน
4-9 4-9
เร็ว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 
<laughs>
5-9
โอ้โห หมายเลข 9รับได้พอดีครับขอกลับไป
ยากแล้วยากแล้ว เอาเทศบาลมานะฮะ ใครต้องการอะไรน้ำท่า
โอ้ยไม่ข้ามเบานิดเดียว
เอามาเทศบาลเอามาน้ำสิล่ะ แจกนักกีฬานะ
1-6
1-6 1-6
ลงครับลง ลงครับลง
2-6
2-6
โอ้ลงโอ้
ลงครับลง 7-2
ก็ได้เกาะ
7-2
เจ็ดแล้วเนี่ย ว่าไกลเนี่ยสองอ่ะ
5 เมตร
เกือบได้3 เมตรไป
5 เมตร 7-2
ได้เหล่า ดูตีเหล่า
8 8-2 3-8
ไปดัง
3-8
เอาสามเว้ย
3-8
บอกไม่ได้บ่ ลูกพิสดารเอาเด้
9-3 9-3
นี่ลงกันลูกพี่เลยลงจากกับผม
<laughs>
ออก
เออ
ไป
0-3ถ้าผมแก ค่อยหันหลังให้เรียบร้อยเลย
นักเตะเอาลูกน้องไม่ต้องขาเอาไว้เข้าไว้
0-3
ออก
1-3 1-3 1-3
เอาเสียไป ยากแล้วจ้ายากแล้วจ้ายากแล้วจ้าอยู่ไหน
2-3
อุ้มลูก อุ้มลูกเลย
2-3
จับไว้แล้วมงจับไว้แล้วมง
2-3 2-3
ตั้งให้แล้วมง แยกกัน
โอ้ยโอ้ยเสียดายครับ
กินเป็น 4-2
ที่สอง
4-2กินเป็น
โอเคแพ้ไปแล้ว โอเคสนุกครับ
ลูกนี่เขาก็เห็นหง
โหชนะไปอย่างเรียบร้อยครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามขอบคุณมากครับสวัสดีครับ ล้มมวยล้มมวย
ไปบ่เห็นหง